สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนเนาะ พาบักซาไทยลงไปนอน ลุ่ม กิ๊ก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  หืมกี่ปุ่น กี่ปุ่นเต็มกล่อง อืมนอนแบบนั้นเลยบ่ เอ้าไผ่ดอกคือบริไต <laughs> บ่หนาวบ่วะ
เฮ้ยมันล่มบนเข้าเลยเฮ้ย
บ่เข้าบ่
กลางมุก
โหบัดเด็กพุ่นแล้วมันสิเย็น
เย็น
ย่างไผ่ทางนี้คือบ่เสียบ
จะใช้หลอดไฟนี่นะนี่เอื้อยอยู่แบบนี้
มีสองอัน
เนื้อมาในน่ะเนื้อตึงทีดาว
เพิ่ม พัดเอาไปยังในตูบน่ะ
จะใต้ไปยังไง
ฮะ รถไถก็อยู่พู้
มันมีปลั๊กบ่
ชิ้นคือบ่มาวะ
มันมีปลั๊กไฟบ่
นี่สายใหญ่
ฮะ ไฟตรงนี้ จุ
เอาแอร์ลงมาเลย ลุงสั่งเข้ามาย้ายแอร์
ไฟไปเรื่อย
เจ็ดแปดเก้าเอกสาวค่ะ
ไฟก็ ไฟก็ถึงเนี่ย
บักโจ้
บ่ได้จังเอามา
จุใส่
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้องอะไรคะ
บ่แล้วบ่ได้ยามยังใหม่ลงติ
สบายดีพี่น้องโอ้ยมันบนมีเมียงไม้ใด
กระปิดแล้วว่าอีนาย
แต่ละอาบน้ำคือเมื่อจังซี่อาบ เอาลูกมึงลงมาส่งอีกเลยให้มันนอนนำเด้อ นี่คือนอนเครื่องกลาง นี่บ่หามขึ้นเมื่อนำ เพิ่นเพิ่นได้กระท่อมใหม่บ่ให้เอาลงมานอนมาเปลี่ยนอ่าวว่าซั่น
เจ็ดแปด
ส่วนอาดำมา
เมื่อนอนพันอลิก็จะเละมันเละเอาขั้วแบบบ่ซื้อ
ที่มานอนจะคืนแล้ว
ขอบใจบักคำนั่นแหละ
เนี่ยแม่ปลาไก่ไปทำงานอีกแล้ว
ลูกไฮโซ ในตามเถอะ
ได้ยักเทลแหละนี่ หา ทางนี้สี่ เอ้า ตัวสี่กับตัวห้าคือพอปานกัน <coughs> บ่เนาะ ปูเขาบ่เปิดซ้ำตัวนั้น ปูนเขาจะเอาเปิดก่อน
เออ เออให้สาวไป นะ
อาดำก็บ่มานำบ่มาเลยเด้
วันนี้สาว
มันหูว่าอีเอื้อยสิลงมานอนบ่
สิบล้านนะ
มันสิฮู้อยู่ใช่หวะ
นี่
น้อยเอื้อย
แต่เก่าคือ
พันห้าแสนกับสิบล้านไง พันเก้าแสนหากับสิบเก้าล้าน
<laughs> เลี้ยวมาเห็นเรียนเงาซุเพิ่นนั่ง พากันเปิดไฟ ไทยแก่ยังเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ทุ่มสิบห้าเอ่อทุ่ม ทุ่มสามสิบเนาะ
มันโอเค
ผู้ผมนอนบ่ ไปเอาอยู่ในรถไทยน่ะ
น้ำลงขีด
ฮะ
เอาอยู่
ไปเอามาแต่ละท้ายแล้ว
ได้ดีเลย
ได้เลย
เอามาแต่ละท้ายแล้วกับสะ
เอื้อยคือบ่ขับมารถไทยนี่เอื้อย
โอ้ยข้ามาให้ยังเกาะ
หมูเขาจะบ่จูงไปติ
ก็สิจูงออกทางไหนหึ
เขาห้างขี้งไปเพจังได๋
โอ้ยกระทานไปหลีซะ
ห่วยมันก็บ่ปานใดเด้ขิงหนึ่งไปได้บัด <laughs>
ทานบ่มีวัดมีว่าเห็นได้บุญ
มันบ่ได้บุญเด้อท่านเนี่ยพอบ่ยานน้ำให้
เอ้ยหยาดเองนู่นแหละ
ปลั๊กไฟก็ระวังเด้อปลั๊กไฟเอาเข้าในมุ้งเด้อ ตื่นมาพอดีดำคือลือซะ
นำกันนำแต่อีเอื้อยยังใครเลยเนาะ
โอ้ยมันนอนมือติดกันมันก็สิดำนำกันนั่นแหล้ว
บ่เลี้ยวบ่ได้ติดเด้อ
ยังผมพื้นเดียวนะ เจ้าน่ะ
ติงนะเออ
ได้สิอุ่น
โอ้ยสองคืนสามคืนเองห่มห่มพื้นเดียว
โอ้ยไปเล่นนอนอยู่เที่ยง
โอ้ยบ่ได้นะ
มาไก่นอนแล้ว
ความ
ห้ามน่ะยังบ่ท้องเด้อเนี่ย
ตอนขึ้นมานะ
ห้องหากระตื่น
แล้วหากะกลางมุ้ง
มันเราเป็นตาสร้างเนาะต้องออกกินเนาะ
อืม ขึ้นว่านี่แม่ใหญ่ว่าขึ้นไปสู่เพื่อไปไปบุญก็เดินเลดมาใส่
อืม
ตรงว่าไปกับป้าเอื้อยนี่
เออ เพิ่งบ่ได้เนาะลุงมันสิติดโซลาร์เซลล์นี่เนาะ
จ้า
พังละคู่อะไรอะเขาบอก
คนตีไปแบบที่ละเที่ยวนะ
เนาะมันมืดเนาะ
โอ้ยมันหุ่งมันทาง ของน้าเฮือนน่ะตายบ่ล่ะบ่แม่นติ
อืมเหลือแต่ในเหล้า
แต่ทางเขาก็ตายแต่พวกคูนแห่งตะหึง แต่หน้าเฮือนก็ตายแล้ว
อืม มวยๆลงไปแล้วก็
อ่า
ไผบ่เปิดก็เปิดเอง
มีแต่ก้อนบางทีเนี่ยเออในอันผ้าห่มนะอันรถไถน่ะ
บักดำฮุบขึ้นบ่
จ้า เพื่อสิไปดึงสายเอาแต่รถไถได้
เอ้ามันน้อยกว่ารถไถ
อืมสาดไปพื้นบักใหญ่เนาะ
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวสาดนะ
โอ้หายนะมากินอยู่บ่เด่น
หมดไปเอาน้ำในเตียงนี่แหละ
เออนะมีน้อยหายลงมาแล้วบ่ อ่าแม่มันหายลงมา
เตือดยา น่ะมีแต่ขี้ดิน
<laughs>
เออบักดามา
ดำหุบขึ้นกับชิ้นบ่
มันฮุบขี้ดินขึ้นมาให้ยังบักดำนี่บ่
ได้ไก่เมื่อสองโตแล้วเราบ่มาเจาะโอ้
อืม
ลูกตอดแตดนี่
บ่เห็นมาเลย
เสือนอนนี่เด้อเสือ นี่เอ้ย
อยู่ดอก
มาไล่กันพอดี <laughs> สิพากันหูเมื่อยบ่เนาะ
โอ้ยเป็นของมึง เองว่าจะเห็นตั้งแต่ข้าวอัน นอนเอาหัวซุกเข้าไปในกองอัน
<laughs>
กองบล็อกนะ
ลุง
จ้าอยู่ได้เฮ้ย
จนอันนั้น เดือน เดือนกว่าแล้วเนาะเฮ็ดนี่
เออกูจะเก็บกับงู
วันที่ยี่สิบห้า
บ่แล้วเขาเห็ดตะกี้เขาเห็ดเล็กมันก็ไหวแหละ
อืมมันมาสะช่วงปูนนี่แหล้ว
มาสะช่วงงานปูนที่
อืม ช่วงสาบนี่
เอ้ยช่วงปูนนะ
คันเจ้าอั่น
ที่ได้เห็ด
คันเจ้าสิเป็นไปปั่นต้น
เพื่อที่ได้ปั้น
ไปปั่นแผงใหม่ผัดมันสิมืดเด้อบัดดึก
อืม
เห็นบ่มื้อนั้นก็ปั่นแผงใหม่ก็จน เจ็ดโมง
มืออันที่
ติดกระเบื้องมื้อครึ่ง
ตัว
มื้อขอนได้หาแถว สองทิศคือเลาว่าหั้นแหละติดกระเบื้อง
ปูกระเบื้องมันแห้งกระจ้าแล้ว ย่ายก็บ่เป็นติเฮ้ย
เป็นก็ถูๆไถๆบ่อยากให้เลาเฮ็ด
อืม
ลุงตายังกับเราพูน ปูตลอดหั้นนะ
อืม
พี่อ้ายเลาผัดหากะมือมือสมัครเล่น
อืม
ก็เคาะบ่ปูแถวอั่น ขี้ไผนั่นแหละจักว่ามันโคออก
มัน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 อันอันปูนอันโยกเนาะ
อืม
มันน่ะเด้ที่กระเบื้อง
งะนะฮะเพิ่นยังเฮ็ดผิดลุงตาน่ะ ห่วยไอ้เตี้ยว่ะ ตัวนี้มันคือสงกขึ้นอยู่ ห่วยว่าซั่น ปูแล้วผัดเมื่อมายามมื้อเช้าเพราะว่า ตัวน่ะผัดขึ้นว่าซั่น ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
หัวหน้าสุดลี่ซะ
ฮะคันแม่นมานอนทางนี้แฮ่งเต็กบ่ได้มีลมพัด
อืม
จินน่ะช่วงหนาวๆน่ะอยากหามัน ส่วนบักดำหางหามเตียงไปทางนั้น หามไปบ่ได้
มันน่ากระดกกระดิกเตียงกัน
ดูผีอะจุมเพิ่นจับปลาไปโลด
บ่บ่ไปผูกแขนเขาน่ะ
ลุงมันน่ะนะกับลุงกิไปสิไป
ไปกินแม่บักไก่
แม่ไก่คือชวนเขาไปตลาด แม่ไก่คือชวนเขาไปตลาด
ไปตลาดสิ
เจ๊
ท่านท่านท่านบ่ได้
เจ๊ มันทางเขาไปตลาดบัวบัว
ท่านบ่ได้ไปผักสั่งนี่เด้อ
มื้ออื่นนะ
เขาบ่ได้ไปไส
มันส่งให้จักตัว
บ่คันเองบ่ได้ไปนำ
ตลาดนะ
อืม
ไปติเอื้อยก็สิไป
สั่งอย่างเดียวเด้อ
จังหยัง
นี่กล่องนี่
งานเสียง
ลายปานใดน้อยเดี๋ยวนี้
ประมาณหกเจ็ดสิบหรือเปล่า
เบ่เอ้ยมึงสากเดี๋ยวนี้นะ
จ้ะ
หูนี่
จะนอนก็พากันนอนแล้วนี่เนาะ
เอามันยังเต้นติ๊กตักติ๊กตักอยู่นี่นะ
<laughs>
สร้างอัตโนมัติ
ผู้ ผู้เป็นกับผู้บ่เป็นพี่น้อง
เอ้านี่นะมันเต้นอยู่นี่ ไพ่มันก็หูอยู่
อีเอ้ย มึงก็ให้อามึงเล่นติเครื่องหนึ่งหั้นน่ะ <laughs> เปิดเพลงให้อามึงฟัง
นี่นะหูนี่นะเฮ้ย เออมันจะเปิดเพลงนั่นแหละ อ่ะตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งมันก็บ่ได้เออมันหากระแดงนี่นะอาจจนอามาชูน
มันเต็มแล้วมันก็ตัดยาย
บ่เด้มันเฮาบ่แดง มันแดงหูเดียว
คือคนอย่าออกก่อนนะ
โอ้ยอดวิวอีกตายละ
มึงใส่ดีมากเอ้ยเอ้ยมึงสิฮู้เนาะ
หมอปลามื้ออื่นไผสิไปดูดปลาน่ะ
ให้พ่อบ่ไก่ลงไปตั้งจากไว้
หนูก็ใช้แต่หนูบ่ได้ใช้โดนยาย หนูบ่ได้ใช้จนว่าอันนี้กะด้อกะด้อ
บ่เห็นบ่สร้างเนาะนะหัวนั่นไผเนาะ
ใส่
ไผจะเนาะจะไปหาเอื้อยอุ้ยว่าซั่นเห็นอยู่ปากเขาตีงน่ะ
ใส่ใส่ซาเว้าหลายบ่
เขามาทหารแม่งแข้งบ่จักโดยมื้อนี้น่ะ
อยู่ไส
เอ้าเขาขึ้นไปนี่น่ะ อีช้างน้อยน่ะผู้เดียว
สวัสดีค่ะ เปิ้ลรับประกันสอง
ไปล่ะพี่น้องเอ้ยอีเอื้อยมันแฮ่งอยากฟังเพลงอยู่ ดงๆอยู่เด้อ
อีมวยกับอัน แม่ใหญ่